สวัสดีครับ เรากับอูอินดี้ครับวันนี้ครับ ปลูกยูคา สวนบรรตาครับ มีชุดก่อน <coughs> พันต้นครับ ติดแล้วติดแล้ว ตายสองสามต้น วันนี้มาปลูกเพิ่มอีกพันหนึ่งครับมาไถเสริมอีก มากับพ่อ ฮะ โยฮ้อนเงินให้ได้ซะ <laughs> ตัดมาเฮ็ดดำค้อนดำอย่างพอดี ตัดขึ้นทิ่มมันขึ้นมาล้นเสียดาย มึงเครือเนี่ยโอ้ยตาย มันก็สิลามมาใส่ต้นนี่อย่างเดียวได้เครือนี่ ตายได้นี่เพราะตัวนี้ก็ได้ แม่นบ่วะ คือบ่เห็นต้นนี่ เอ้า จะได้เอามาแซ่นี่นี่คือบ่เห็นวะ อืม สิ้นเดือนก็มาใส่ปุ๋ยแหล้ว เครือเครือหลาย บ่าวติ๊กกำลังไถให้ มากับผู้จัดการครับ สองคนเลยมื้อนี้ เป็น เอ เค เจ็ด ครับ อยู่คาเนื้อเยื่อประกันราคา อันนี้ทีมงาน พี่เหลงมาปลูกซอยครับตอนนี้พันต้น วันนี้มากับพ่อกับแม่กับลุง มากันสี่คน ฝนกำลังตก ฟ้าฮ้องบึ้มๆอยู่ อืม ถูกบ่ เครือ ตาย เออ อิหยังเจาะกัดมันวะ ตายหลายอยู่ บ่รู้ว่าตัวอิหยังกัดต้นขาดเลย นี่ครับ สาเหตุที่มันตาย บ่รู้ว่าตัวอิหยังกัด โอ้ ตายหลายเลยพ่อเอ้ย ใช่เหรอ อืม กำลังงาม มันใส่จิโร่บ่กัด <coughs> อันนี้ลงเมื่อวานครับ ฝนตกใส่พอดีเลย ฝนตกแล้ว สองช่วงไม้ละเพราะมันสามเมตร ไม้มันเมตรห้าสิบ บ่าวติ๊ก โชเฟอร์ มันคือแคสด้วยสะ จะวัดสองช่วงไม้อยู่วะ มันคือแคสเลยสะ มันจอมเขา โอ้ยจังมันอย่างกัดตายหลายต้นอยู่แม่งกัดขาดเบิด อะไร โอ้ย